ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PowerMath 411 ช่องส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องฟังก์ชัน exponential และ logarithm นะคะ วันนี้ก็จะถึงคิวข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ว่าอย่างไร เขาบอกว่ากำหนดให้ f of x เท่ากับ 5 กำลัง x ลบ 1 เมื่อ x เป็นสมาชิกของ R ก็คือจำนวนจริงใดๆ แล้วก็สามารถเขียนได้ ดังนี้นะคะ เขียนกราฟได้ดังรูป คำถามข้อที่ 1 จงหาค่าของ a ค่าของ a อยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะสิ่งที่โจทย์ถาม คือเส้นประเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ เส้นตรงนี้มันขนานกับแกน x นะคะ ชื่อสมการ y เท่ากับอะไรนี่แหละนะคะ คือสิ่งที่โจทย์ให้หา ถ้าเราดูจากรูปนะคะ ก็คงจะทราบเลยว่าค่า y ตรงนี้เนี่ยเป็นลบ1นะคะ เราสามารถตอบได้ง่ายๆเลยนะคะว่า a เท่ากับลบ1แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ที่มาที่ไปนะคะ ครูก็จะอธิบายให้ดังนี้ จากกราฟ f(x) นะคะ จากฟังก์ชัน f(x) เนี่ย ถ้าเราสนใจเฉพาะ 5 กำลัง x นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันดั้งเดิมของมัน ก่อนที่มันจะไปบวก 1 ไปลบ 1 มันจะเป็นแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าครูให้ x เป็น 0 มันก็จะกลายเป็น 5 กำลัง 0 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคู่อันดับของมันเนี่ยก็คือ x 0 y 1 กราฟ x โปโดยทั่วไปก็จะตัดที่ 0 1 นะคะ 0 1 ตลอดเลย แล้วถ้าเกิดว่าค่า x เป็น 1 มันก็คือ 5 กำลัง 1 ก็จะเป็น 5 ใช่ไหมคะ 1 ก็จะคู่กับ 5 งั้นถ้าเราเขียนกราฟเนี่ยก็จะได้เป็นกราฟแบบนี้นะคะ ก็จะมาตัดที่ 0 1 นะคะ แล้วก็มีความชัน 1 ไปคู่กับ 5 อันนี้คือ y เท่ากับ 5 กำลัง x นะคะ แต่ทีนี้พอเป็นโจทย์ของเราเนี่ย โจทย์ของเรานะคะก็คือมันจะต้องลบ 1 การลบ 1 แบบนี้นะคะ หมายความว่ากราฟเนี่ยจะเลื่อนลงข้างล่างนะคะ เลื่อนลง 1 หน่วย เลื่อนลง 1 หน่วยจะกลายเป็นอะไร ก็ดูจุดทุกจุดนะคะ จุดแรกคือ 0 1 ลดลง 1 หน่วย นักเรียนก็จะสังเกตว่านะคะ มันก็จะได้คู่อันดับ 0 0 ก็จะเป็นจุดที่กราฟในโจทย์ข้อนี้มันตัด และเช่นเดียวกันนะคะ จุดอื่นๆก็ลงมา 1 หน่วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะไม่เตลิด ลงไปมากกว่าลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำตอบข้อ 1 ว่าค่า a เนี่ย y จะต้อง เท่ากับลบ1นะคะ นี่คือสมการของเส้นประที่โจทย์ถาม แล้วก็มีที่มาที่ไปตามนี้นะคะ ส่วนนักเรียนเวลาเขียนการบ้านส่งครูก็ไม่ต้องเขียนละเอียดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็จะ ลบส่วนที่เขียนเพิ่มเติมขึ้นมา ตรงนี้ออกไปนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ไปดูโจทย์ข้อที่ 2 จงหาค่า b เมื่อ f of b เท่ากับ 24 โอเค จากฟังก์ชันที่เขากำหนดให้นะคะ เขาก็จะหาว่าถ้าค่าฟังก์ชันเป็น 24 เนี่ย b จะเป็นเท่าไหร่ วิธีการ จากฟังก์ชันที่กำหนดให้นะคะ f(x) เท่ากับ 5 กำลัง x ลบ 1 และสิ่งที่โจทย์กำหนดเพิ่มเติมก็คือ f of b เท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นเราจะได้ นักเรียนก็แทน x เป็น b นะคะ แทน x เป็น b ก็เป็น f of b เท่ากับ 5 กำลัง b ลบ 1ตัว b ก็เขียนดีๆนะคะ b ไม่ใช่เลข 6 นะคะ โอเค f of b เท่ากับ 5 กำลัง b ลบ 1 จากนั้นแทน f of b ฝั่งซ้ายนะคะ ซึ่งเขาให้มาเป็น 24 เท่ากับ 5b ลบ 1 แล้วก็ย้ายข้างแก้สมการธรรมดานะคะ 5b นั้นมีค่าเท่าไหร่ นักเรียนก็ย้ายลบ 1 มาบวกกับ 24 เป็น 24 บวก 1 ได้ 25 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 25 เนี่ยมันก็คือ 5 กำลังเท่าไหร่ 5 กำลัง 2 เพราะฉะนั้นค่า b เท่ากับเท่าไหร่คะ ค่า b ก็เท่ากับ 2 นั่นเองนะก็ได้คำตอบของข้อที่ 2 แล้วค่ะ โจทย์ข้อที่ 3 จงหาโดเมนของ f inverse จงหาโดเมนของ f inverse จากกราฟ ให้ดูจากกราฟเลยนะคะสำหรับพวกโดเมนพวก range โดเมนของ f inverse นะคะ มันเป็นฟังก์ชันผกผันไอ้เจ้า f inverse เนี่ยฟังก์ชันผกผัน ซึ่งโดเมนของมันนะคะจะเท่ากับ range ของฟังก์ชันเดิมนะคะ ก็คือว่าไอ้ฟังก์ชันผกผัน f กำลังลบ1เนี่ย คือโดเมนกับ range มันสลับที่กัน แสดงว่าโดเมนของมันจะเป็น range ของฟังก์ชันเดิมนะคะ ทีนี้ range ของฟังก์ชันเดิมมันหมายถึงค่าอะไร range ก็หมายถึงค่า y ค่า y เนี่ยนักเรียนก็ดูแกนตั้ง นักเรียนดูจากกราฟเราเลยนะคะ กราฟของเราเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าต่ำสุดเนี่ยมันจะไม่ถึง-1นะคะ เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชันก็คือ เปิด-1แล้วก็ยาวไป infinity นะคะ นี่ก็คือคำตอบของข้อที่ 3 โดเมนของ f inverse เท่ากับเปิด-1 infinity เรียบร้อยสำหรับข้อที่ 4 ค่ะ ดูโจทย์ข้อที่ 5 กันต่อ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ4ลบ2กำลัง x นะคะ4ลบ2กำลัง x เมื่อ x เป็นสมาชิกของ R และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 สามารถเขียนกราฟได้ดังนี้นักเรียนก็ดูกราฟนะคะ เขียนกราฟให้ชัดเจนนิดหนึ่ง กราฟเป็นเส้นโค้ง โอเคณจุดนี้เลข 2 แน่นอน เลข 1โอเคนะคะ ตรงนี้ก็ เลข 4 สินะ เอาล่ะคำถามมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 จงหาโดเมนของฟังก์ชัน f โดเมน โดเมนก็แปลว่าดูที่ค่า x นะคะ ค่า x แกน x ดูที่แกน x นะคะ เวลาดูเนี่ย เรียนก็ดูเป็นแถวยาวแบบนี้นะคะ การที่กราฟมันตกมากระทบนะคะ แบบนี้แสดงว่าณจุดนั้น x เป็น-4x เป็น-3แบบนี้นะคะ x เป็น 1 แล้วจุดมันก็มาสิ้นสุดที่ 2 แบบนี้นะ แล้วก็นักเรียนต้องเข้าใจอีกนิดนึงนะคะว่ากราฟตัวนี้มันสามารถลากยาวต่อไปได้เรื่อยๆ เอาล่ะ ทีนี้สรุปว่าโดเมนของฟังก์ชัน f คืออะไร คำตอบก็คือ ทางซ้ายเนี่ยนะคะมันยาวไปนะ มันก็ต้องเป็นลบ infinity จากนั้นมาถึงเลข 2 แล้วก็ปิดนะคะ เป็นช่วง เปิดลบ infinity แล้วก็ปิด 2 นั่นเอง นี่คือคำตอบของข้อ 1 นะคะ ขอลบหน่อยหนึ่ง ให้มันเหลือแต่กราฟดั้งเดิม โอเคค่ะ มาดูโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ เขาให้หาโดเมนของ f inverse ฟังก์ชันผกผันนะคะ โดเมนของ f inverse คืออะไร ขอเขียนชัดๆตรงนี้ โดเมนของ f inverse นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ range ของฟังก์ชัน f อันเดิม ก็คือหา range ของฟังก์ชันนั่นแหละนะคะ range เนี่ยก็คือดูตรงไหน range ก็คือค่า y ดูแกน y แกน y นะคะ ฟังก์ชันของเรา มันก็จะอยู่ในขอบเขตนี้นะคะ ขอบเขตนี้นั้นค่า y ต่ำสุดจะอยู่ที่ไหนนะคะ ค่า y ต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 2 ปิด2ปิด0นะคะ อยู่ที่ 0 จากนั้นนะคะก็ณบริเวณนี้มันเข้าใกล้ y เท่ากับ4นะคะ เข้าใกล้ 4 ไม่ใช่ 4 เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเปิดนะคะ เป็นเปิด สรุปแล้วก็คือปิด 0 เปิด 4 นั่นเองนะคะ เป็นช่วงนี้ มาดูข้อ 3 จงหาค่าของ b นะคะ เมื่อ f inverse of b เท่ากับลบ2อันนี้ก็เป็นการหาค่าของฟังก์ชัน วิธีการเป็นดังนี้ เนื่องจาก f inverse of b เท่ากับลบ2นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่มันเป็นฟังก์ชันผกผัน range ก็มาเป็นโดเมนนะคะ ก็เป็น f of ลบ2เนี่ย ก็จะเท่ากับ b จากโดเมนก็เปลี่ยนมาเป็น range แบบนี้นะคะ คุณสมบัติของฟังก์ชันผกผัน โดเมนไปเป็น range range เปลี่ยนมาเป็นโดเมน มันก็เลยได้ f of ลบ2เนี่ย มีค่าเท่ากับ b ดำเนินการต่อไป จากฟังก์ชัน f(x) ที่โจทย์กำหนดนะคะ มันเท่ากับ 4 ลบด้วย 2 กำลัง x เมื่อเขากำหนดค่า x นะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องแทนค่าเข้าไปนะคะ เขาถามหาค่า b ใช่ไหม b ก็คือ f of ลบ2นักเรียนก็แทน x ด้วยลบ2เข้าไปในฟังก์ชันนี้ ก็จะเท่ากับ 4 ลบด้วย 2 ยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลังลบ2นั่นเอง ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ f of ลบ2เนี่ยก็คือค่า b คือสิ่งที่โจทย์ให้หานี่แหละ หาได้ก็ตอบเลย ฝั่งขวามือนะคะก็เป็น 4 ลบด้วย 2 ยกกำลังติดลบเป็นยังไง หมายถึงอะไรจำได้ไหมเอ่ย ก็หมายความว่านะคะเลข 2 ที่เป็นตัวฐานเนี่ย มันจะเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็คือกลายเป็น 1 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2 ซึ่งมันก็คือ 4 ลบด้วย 1 ส่วน 4 ถูกไหมคะ การลบเศษส่วนทำไง เราก็เอาตัวส่วนคือเลข 4 เนี่ย ขึ้นไปคูณกับ 4 นะคะ 4 4 16 16 ลบออก 1 ก็เลยเหลือ 15 ส่วน 4 นี่ก็คือค่า b แล้วก็เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง โอเคนะคะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับโจทย์ข้อ 5 ซึ่งก็มีอยู่ 3 ข้อย่อยด้วยกัน โอเคนะคะ เอาล่ะสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถมาดูคลิปของครูได้ ซึ่งก็ทำไว้ในรูปของ playlist แล้วนะคะ นักเรียนก็หา playlist ที่ครูทำไว้ให้เจอ ก็จะมีเฉลยแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จัดทำไว้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับครูแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ เพราะโจทย์บางข้อก็มีแต่ยากๆทั้งนั้นเลยนะทำไว้เอาไว้เฉลยนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะได้มีการบ้านส่งที่ถูกต้อง โอเค ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ